ลองเหมือนเดิม จะลองความยากของมันนะ แล้วเราก็จะปรับมุมกล้อง รู้สึกกระตุก กระตุกจัด ไม่กล้าลง ลงกลัวตาย ยังไม่เคยลงเลย มันจะลงยังไงวะเนี่ย อ้าว ก็ตายเลย งงอะ มันให้ลงยังไง อ๋อ รู้แล้วทำยังไง แล้วก็ลงน้ำ นั่นไง ใช่เลย ก็ไปหมู่บ้าน หมู่บ้าน เอาไปดิ ไปดิ เยอะจังเลย ขัดขวางการทำงาน เอาเร็วไป ไป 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 เร็ว เดิน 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 เอา ล่วง ล่วง ตายนู่น แล้วก็ผมมาตรงนี้ แล้วค่อยทำ อ๋อ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะ แต่จะยังไม่ใส่ มันจะไปยังไงอ่ะ เอาไปยังไงก่อน
ฮัลโหลแม่
อ๋อเหรอ
แม่ เออไอ้ลิปสติกในแคตตาล็อกที่มันบอกลดจัดหนัก89นี่มันคือส่วนลดปะแบบมันต้องซื้อของก่อนแล้วมันค่อยลดเหรอหรือว่ามันลดอยู่แล้ว
แค่นึงนะ
แล้วรอลดจัดหนักเพียง89มันบอกเงี้ย
เดี๋ยวขอลองขึ้นไปก่อน มันเล่นอย่างไรวะเนี่ย เอาแล้วแล้วแล้ว พ่อไป เอ้า เราขึ้นมาทำไมไม่รู้ งงกระดาน เอาเร็วเอาเร็ว แต่แม่งก็มืดตึ๊บ ขึ้น อ๋อแม่ขุดดินแล้วก็มาตรงนี้ ก็ลองเดิน ไปยังไงวะเนี่ย
เอาประพัด ไปไหนมา อ๋อ มาเมื่อคืน มาเที่ยวหาแม่เฉยเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อ้าว
นึกอยากมา
เบาๆหน่อย
อยู่บ้าน
เออที่เดิมที่เดิมที่เดิมตรงนี้ แหมแม่เขาจะโกรธ มันก็มาที่เดิมมันจะไปยังไง
อ้าวทำไมไม่บอกนะคะ เอา3 ชิ้น
อาจจะต้องไปอย่างนี้ใช่ดู ขอใครรู้ว่า ปวดหัวมาก เดินติดกัน เอาพอละ พอละบาย